เต้นอะ
เฮ้ย เขากดจีอะ ไอ้เฟิร์สเฮ้ย
อ๋อ
โอ้โห จู้
ฮึบฮึบ
ไอ้เหี้ย
โยโย่
ปุ๊บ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 
ฮึบฮึบฮึบ
โอ้ซับ ไปทำได้ภารกิจอะ
ขอเต้นก่อน โยหมุนเป็นเบเบด
ได้ก่อน
ฮึบฮึบ
เฮ้ยหรอ
ซ้อมหลบผีหลบผี
จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
หลบผีครับ
ไปเถอะไปเถอะไอ้เหี้ย
สเต็ปสเต็ปวนหลบผี
อะไร
โอ้
เหี้ยโคตรหนังผีไอ้สัส
เออ อุ้ยเข้ามาไม่เงียบกริบเลย
มันมี jump scare ไหมเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้ เชี่ยมืดจังเลยเดี๋ยวผมปรับแกมมากันนะ
มืดจริงปรับแกมมา
เออมืดจังวะ
แกมมาอยู่ไหนวะ
ตรงไหนวะแกมมา
อุ้ยโห
โอ้
สว่างมาโคตรดี
เฮ้ย หนังสือ
แต่ไม่สว่างมากเลย
item
กระโดดไม่ได้ด้วยนะไอ้เหี้ยเกม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อุ้ยนั่งได้ด้วย
บอกว่าอะไรอ่ะ
เอ้ยมึงเห็นสีอะไรแดงๆไหม
ประตูที่จะเปิดได้ ประตูที่จะเปิดได้คือจะมีสีประตูสีแดงพี่ประตูที่มีสีแดงขึ้น
นี่ไง นี่
โอเค
แล้วเปิดได้หมดเลยอะ เอ้ยนั่ง โอ้ย
เออ
เออแม่งเปิดได้ทุกประตูเลยนี่หว่า นี่คือห้องอะไรนะครับ
ห้องแขวนสักอย่าง
ห้องเชือด อุ้ย
ดาดี้
เอ้ย
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยเหี้ยเจอเลยเนี่ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอุ้ยแมว
อุ้ยซอยจุยักษ์เฮ้ย ไอ้แมว
อุ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย
แมว
มันคลางเลย
เหี้ยตัวเบลอเลย
เจ้าแมวน้อย
ออกมากูตกใจหมดเลย
เออนึกว่าคน
อุ้ยอุ้ยเหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ เฮ้ย กูถือทีวีเลย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยโดนยิง
แล้วของไอ้พวกนี้เราต้องไปทำอะไรอ่ะไอเทม
ก็ต้องไปเปิดไฟก่อนนะ
ขาย
ตอนนี้ยังเปิดไม่ได้เพราะว่าต้องไปเปิด generator ใช่ไหม
ไอ้พวกแบบวิทยุ
เปิดได้ด้วยเปิดตอนนี้ล็อก
จางยาวๆแบบนี้ มาแน่
ล็อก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 
เฮ้ยมันเหมือนอะไรเอาของมาวางวะใช่ไหม
เฮ้ยนี่อันนี้ shelf สลับหนังสือพิเศษต้องเอาหนังสือมาใส่พี่
โอ้ยมันกระตุกโหลดผีไอ้เหี้ย
อ๋ออย่างนี้
รถ
<laughs>
เหี้ยมันกระตุกโหลดผีอะไรเสร็จ
อันนี้ มอนิเตอร์อันนี้ต้องมอนิเตอร์แล้วก็ input device
ต้องหาหนังสือมาใช่ไหม
แล้วก็ transmission ต้องหาหนังสือแล้วก็หาปลั๊กมาด้วยถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถแต่ว่างงว่าภารกิจคืออะไรคุณสามารถถามผู้จัดการได้โดยการกด Tab นะ ก็ผมก็บอกไปแล้วงั้นก็เราไป
มองตาเธอมึงเลย
หาหนังสือกันเดี๋ยวพี่หนังสือผมเจอเล่มหนึ่งนะ
ไป ไปเอาหนังสือกันก็ได้ไปด้วยกันไปด้วยกัน
นี่
ไปด้วยกัน
เดินตามมาพี่เดี๋ยว ตกใจอีก
เออแม่งเสียงกรีดกูก็ตกใจชิบหายอะไรเหี้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวนี่ไงพี่
ฮะฮะ
บันได
เออบันไดบันไดไปดิ
มีบันไดเนี่ยบันไดตรงเนี้ยนะ
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
บันไดนรกแน่ๆ
กูตกใจอีกแล้วไอ้สัตว์ นี่กูไม่น่าวิ่งเลย
ตกใจแมว
ไปดูดิครับข้างล่าง
อยู่ข้างล่างพี่ไปทดสอบพิสูจน์กันว่าข้างล่างนั้นมีอะไรกันแน่
อ๋อเอ้ยลิฟต์เปิดปะ
ใช่ใช่ใช่ที่เปิดแล้ว
เนี่ยเราขึ้นลิฟต์ได้แล้วปะ แง่
เฮ้ยเปิดแล้ว
ไปกันเถอะ
ไปพี่ ไปกันเถอะพี่น้อง
โหแม่งลงลึกกว่าเดิมมันอะ
basement
เราก็มีตัวเฮียอะไรวิ่งออกมาจะขึ้นลิฟต์ตรงนี้เฮียเลยนะสัตว์
ไปเบะ
2
อุ้ย โหทาง
โอ้ทาง
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยจับมก
โอ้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 กลับ
มันมีพื้นที่ที่แบบว่าวงจรนั่นฉันยังซ่อมไม่เสร็จฉันไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะแต่ว่า อย่าจับมันนะ มัน ถ้าเกิดว่านายสามารถหาวายก็คือเป็นสายไฟจาก ห้องวงจรได้นะตามทางนั้นไปพยายามตามไปน่าจะพาไปหา ชุดควบคุมวงจรอื่นได้
สายไฟตรงนี้ก็มี
ธรรมดาเหี้ยอะไรเมื่อกี้เพื่อนเราโดนไปแล้วมึงเห็นไหมนะ
เฮ้ย มีคนตาย เพื่อน
อุ้ย
ไอ้เหี้ย ไม่นะ
เพื่อน
มัน
เป็นสิ่งที่แย่มากฉันรู้ว่ามันเป็นสิ่งแย่แต่ว่าความมืดมันอยู่ข้างหน้ามันช่างมืดมิดนี่มันตัวอะไรแล้วมันหาฉันอะ
สิ่งที่ดี
นี่มันคือจุดจบของฉัน
เฮ้ย ไม่ได้
นี่คือข้อความสุดท้ายนะฮะ
ความสุดท้าย
เฮ้ยเปิ
อุ้ย เสียงอะไร
อ๋อนี่ไงเขียวแล้ว
ดแล้ว
เฮ้ยอุ้ยมีตัวข้างหน้าข้างหน้า
อุ้ย
ถอยถอยถอย
กด C กด C ย่อกด C ย่อ ตามมาตามมา เฮ้ยเจอหนังสือ ไกด์บุ๊กอ่ะ
อย่าให้มันเฮ้ยอย่าให้มันมองแก
อุ้ย
เอ้า
เฮ้ย
โหดังเดียวเฮ้ยทำไมท่ายอมเหี้ยจังวะ
ถ้าเกิดว่านายสามารถหา สายวงจรที่ตามมันไปนะพยายามตามมันไป
เฮ้ย
มันจะตาม
กูได้สแกนเนอร์มา
ไปหาวงจรใหม่
เฮ้ยขาวๆนี่คืออะไรตัวมันเหรอ
เรดาร์
ใช่ไหม
มีเสียงมีเสียงตีน
ใช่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 
มันอยู่ด้านขวาเรา
มีเสียงตีน
ตามมาตามกูมาเฮ้ยมันอยู่ข้างหลังเรา
สแกนเนอร์ไว้ใช้สแกนสัตว์ประหลาดตัวนั้น
มันอยู่ข้างหลังเราเฮ้ยไอ้เหี้ย <laughs> กูวิ่งไล่สัตว์ <laughs> ตายแล้ว นี่กูอยู่ไหนเนี่ย
ได้ดิ
พี่เฟิร์สไป save เร็ว
หา save ไม่เจอ
เย้
ไม่เจอไอเนี่ยอะไรไม่รู้น่ะ
คือตัวโคตรใหญ่เลยเหี้ย
ก็ดี เฮ้ยเฮียแม่งมาแล้วสัตว์ กูหลบกูหลบกูหลบเฮ้ยหาไอ้เฮียเฮ้ยทางตันไอ้สัตว์
พี่เฟิร์สทางตันพี่เฟิร์สตรงไปพี่เฟิร์สตรงไป
เฮ้ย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 
ตามมาแล้ว เออ
ลิฟต์อยู่ไหน ลิฟต์อยู่ไหน กูจะกลับ
ลิฟต์อยู่ทางซ้ายซ้ายซ้าย
เอ้า ไม่ทำงาน
พี่ จับอะไรไม่กดเลยพี่
ชิบหายแล้ว ลิฟต์ไม่ทำงานกูต้องโซโล่ใช่ไหม ที่นี่คือที่ใด เออ อะไรอะ
เฮ้ยนั่นไงพี่เฟิร์สนั่นไงคันโยก
ชิบหายแล้ว
เดียวเลย
เปลี่ยน item ไม่ได้วะ คันโดเอาไปแปะไอ้นั่นใช่ไหม
เปิดไป
มาแล้ว แปะ เอ้า
เอาอันเดียววะน่ะคลิก
นอนยังไงเออสับ
ปื้อเปิดแล้ว
ว้าว
เราต้องตามวงจรไปอะพี่
save save save
เย้
หุ้ยเหี้ย
เฮ้ย
ไอ้สัส
โอ้ย
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมดโอเค
ไอ้สัสเอ้ย แม่ง
เกิดแล้วเกิดแล้ว เปิดทำได้วะ
โผล่มา The back the back
จริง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  เอาให้ตากล้องเดินนำ
เจ้ย
อุ้ย
มันจะโผล่มาแบบ
ข้างนอกแล้วอ่ะ
โอ้ยฝนตก
อุ้ยโอ้โหดีเลยชอบเลย
กูจะเจอตัวอะไรอีกเนี่ยเอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โห เฮ้ยกูติดอะไร
ติดผมป่ะ
คุณต้องซ่อน
ไม่
นาย นายต้องซ่อนตัว
โอ้โห เสียงดังยังอะ
ซ่อนตัว
พี่
มันอยู่ไหนอ่ะ
ซ่อนแล้ววะ
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะว้า
อุ้ย
วว้าวโอ้โห
อุ้ย อุ้ย
ว้าว
โอ้ยกูกระตุกชิบหาย ตัวอะไรอ่ะ
ไอ้โคตรน่ากลัว
ช่วยด้วย
เอื้อ
ไม่ดูเสียงมันดิดูเสียงมันดิ
กูตาย
ยิ้มมันยิ้มด้วยอ่ะตัวที่โบเจอเนี่ยเลยจำสแกร์อ่ะ
ใช่ตัวนี้เลย
โบหาที่ save โบ
เย้ย
ซ่อนตัวโบ
อะไรอ่ะ
ซ่อนตัวเฮ้ยมันกระโดด
อุ้ย ข้างหลังกูโอ้
โบวิ่งโบ วิ่งโบ มันโดดแล้วโบ
ติดติดติด เฮ้ย
โบลงข้างล่างก่อนโบ
ลงข้างล่างก่อนดีกว่า พี่นัทยังอยู่ปะเนี่ย
จะไม่ตายแล้วตายคนแรกเลยเหี้ย
ตายไปแล้ว
แล้วแม่งโดดนะเว้ยมันโดดเข้ามาสวบ
เออ
เอานี่ไงนี่ไงเฮ้ยเหี้ยแม่งคือเอาสักที
เฮ้ยมัน
อันนี้ไง save
โอเคอุ้ยสวย
อุ้ยเกิดแล้ว
เกิดแล้ว อะไรอะ
เกิดแล้วเกิดแล้ว อันนี้เขาบอกว่า ถ้านายตายนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนตายแต่ว่าถ้าเกิดว่ายังมีคนรอดอยู่สามารถ มาสู่ save ได้ คนนั้นก็จะกลับมาเกิดใหม่ประมาณนี้
อืม
พยายามเก็บ เครื่องอุปกรณ์สี่เหลี่ยมเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าสี่เหลี่ยมนั้น แล้วก็ทำการใส่เข้าไปในช่องที่มันว่างเปล่า มันจะเป็นต้องใส่ในประมาณแบบสีแดงๆอ่ะมันจะเป็นสีแดงๆเลย
โอเค
วางเลย
โอเคเปิดแล้วนะฮะ ห้องนี้อุ้ย
โอ้
puzzle อีกแล้ว
ซ่อนไว้
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เสียงอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยกูออกไปเมื่อกี้
ให้ติดตั้ง
พี่ไปไหนอ่ะพี่นัทซนยังอ่ะ
เนี่ยโดนออกมาตรงประตูนี่มันจึ้งเสียงอ่ะ
กูปิดประตูกันเลย
เขาบอกว่าต้องอะไรอ่ะ เอามอนิเตอร์แล้วก็
ปิดเลยปิดประตูเลย
เฮีย
มึงโดนแน่สัตว์
เข้าไปดิ
ไอ้นี่มันเป็นตากล้องนะเอ้า พี่
เฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยได้เฉยๆได้เฉยเลย
เหี้ย
เฮ้ยโบมันเก่งจังวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อ
หนังสือ อ๋อหนังสือนี่เองโอเคผมได้ครบแล้วหนังสือ
เปิดขังกูนะเหี้ย
ไปพี่ไป
เอ้ย
เอ้ยผิดทาง
ตรง มี
ไม่ใช่
แน่นอน
โอ้
เฮ้ยแมว
ไง
นี่นะแมว
หายไปแล้ว
แล้วกลับแมวหายไปแล้ว
แมวหายไปแล้ว
เฮ้ย
อะไรอะ
เดี๋ยวพี่ ใครอะ
เอะอะไรเหลือง
ตัวเรื่องเหลือง
ๆเหมือนมันขยับได้
ใช่
กูย่อรอเลย ตัวอะไรอะ
สวัสดีครับ
เราจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
What is this
คืออะไรอ่ะ
คืออะไร
ไม่รู้
มันคืออะไรอ่ะ
คุยได้ปะ
โอ้โหแต่ว่า
อุ้ย เจ
อ๋อหุ่น เฮ้ย
หุ่น
เอ้ย พยายามหาทางออกเหรอโอ้ ผมหาดวงจันทร์ครับ
เฮ้ยตัวอะไรเฮ้ยข้างหลังหลัง
อะตัวอะไร
โบอ่านต่อเลย
เฮ้ยมันตามกูคืออะไรอ่ะ
อย่างนี้นี่เอง
โบ
อ๋อ อะว่าไงพี่
ยืนจ้องอยู่ทำอะไรอะ
เดี๋ยวเอ๊ะแปลกใช่ไหมล่ะที่เขาว่าข้างนอกน่ะยังฝนตกอยู่เลย ฉันคิดว่ามันก็ประมาณนั้นแหละ
ไปลองดิเฟิร์ส
เฮ้ย
มันตามเฉยๆเนี่ย
ตามใครอ่ะ
หมาแค่ตาไม่เฉยเว้ย
เออน่ารัก
ตามโบ
ตัวน่ะ
น้อง
น่ารักชาติ
ลูกออส
ไหนอะวางไหนอะ
หรือเปล่าเหี้ย
เนี่ยเหรอ
พี่เฟิร์สต้องไป set up ในมอนิเตอร์นี่ป่ะข้างในป่ะในเครื่อง
นี่ ไง
set up
นี่คืออะไรอ่ะเอาเนี้ยโบ
เออ
อันนี้วางได้ปะ
วางเฉยวางพี่วาง
นี่ไง
เออ
อ๋อ
จับได้ไหมเฮ้ย
เสียบแล้ว
เฮ้ย
เย็ด
เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้น
อ๋อเนี่ยบอกว่า
เราโหลด Data อ๋อ
อ๋อ เอาไปชาร์จเหรอ
เอ้ยไปคุยกับผู้หญิง ได้ครับ
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย
ตกใจเลย
อะไรอ่ะ เดินเดินมาแล้ว
โอ้ เอา
พี่จะตกใจหมด อ่ะคุยอ่ะ
อุ้ย
หืม ไม่รู้จะว่าจะไปทางไหนเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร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  อะไรอะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ เออ
เอา
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ย เฮ้ยเอาไปนะ
เฮ้ย
ตาย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ชิบหาย
เฮ้ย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  ออกไป พี่นัทออกไปออกไป
ไปโบตาม ตามเจ๊ไป
ไหนอะ
นี่ไงเจ๊ยืนตรงนี้ เฮ้ยมีทาง
พี่เฟิร์สมาชุบพี่นัทก่อนพี่
อ๋อมันบอกว่า end of
In the demo
นี่ไงตรงนี้ก็มีตัว
เอาเหรอ
นี่มัน
เหี้ย
มัน
แล้วโดนลูกออสฆ่า
นี่มันบอกจบ demo ตรงนี้
เหี้ยบอกน่ารักไอ้สัตว์
เฮ้ยดูดิมีตัวนั่นอยู่เลย
เออตัวนั้นอยู่อ่ะ
แสดงว่าอันนี้น่าจะเกมเต็มแหละแต่แค่มันกันไว้เฉย
จบแล้ว ใช่ใช่ใช่
ตัวอะไรวะ
ไอ้นั่นไงพี่โตเกียวกูลไง
เจ๊ไปไหนแล้ววะ
ใช่เหรอ
เจ๊ไปแล้วเหรอ
น่าจะไม่ใช่เจ
อยู่ที่ข้างไหนสัตว์
อยู่ดีมัน ระเบิด
ไอ้ ลูกออสเจยังไหนเอ่ย ไปแล้ว
ไปละอันนี้มันน่าจะหมดจริงแล้วมั้ง
ไม่อยู่ดีก็ข้างไอ้เย็ดแม่
ไม่ ไม่มีใครสนใจหนูระเบิด
ได้เวลาพลีชีพ
<laughs>